สบายดีเนาะทุกคนมื้อนี้สาวหลาก็พามาเลาะตลาดอีกแล้วเนาะมาซื้อไข่ลูก ไข่ลูกแตะเท่าใดเช้าหาบ่เดือนเออแสนเช้าหาบ่หรือแสนเออไข่แตะเท่าใดลืมเลย
ไข่หกหกหก
โอ้เอออันนั้นแล้วอันอยากฮู้อีกก็
หกหกกับ
กับ
สองห้า
ไปขายสามสิบ สามสิบบ่สามพัน <laughs> บ่แม่นอยากฮู้ราคาไข่พอสิได้ไปขายหั้นนะก่อมันนี่ ฮะ
โลหนึ่งนะ
ยันมื้อหน้าบ่เห็นบ่มันเหลือมันสิเหลือแต่ห้อยยิ้ม ห้อยยิ้มก็บ่เหลือแล้วมันอยากหาย อืมจากปลาอย่างเนาะทุกคนนะปลาเข็งปลาปลาไปได้แซ่บอีหลี <laughs> ปลาเข็งเนาะทุกคน ปลาปลาทูใหญ่ อืมไปแซ่บเนาะทุกคน ปลาอย่างน้ออันยาวๆนี่ เอาแล้วอยู่นอกคนน้ำเพิ่น คำบ่ซื้อก็จงไว้โลดได้
มันโบแลน ได้ผักกาดทองค่ะโบบอก
อืม ปลาเขียดก็มีนะทุกคน
สลัดเด้เอา
เอาซื้ออยู่นอกแล้ว
เออ
สบายดีเด้อเจ๊คนสวยเด้อโลเท่าไดเลยเฮ้ยอันนี้ฮะมีแต่แนวขึ้นๆ
สบายดีจ้ามี แนวสวยๆงามๆเหมือนเดิมแต่ว่าจะลดให้ค่ะ
เท่าไดเหมือนเดิม
เอานำโลสิบแปดขายซาว
ป้าโทโท
ลูกค้าประจำ
โลละสาวพันกะลำ เอาหัวเดียวนี่ก็พอเลยเฮ้ยเออนักแท้นี่ฮะ
จ้านะก็เอารถค่ะมันแซ่บมันนัว
อ่ะอ่ะ
ด้วยหมักเล่น
มักเล่นมักนาวยังอยู่ไปเบ็ดเบ็ดแต่มักเพชรนั่นน่ะสาวพันกับมักเพชรนั่นดิบอันนี้ได้ซะ
จ้าจ้า โลสาม
มันบ่ได้เหี่ยวบ่ได้ฮุบบ่ มักเพชรน้อยนี่
โอ้ยก็คือเห็นนั่นแหละเลยเป็นกันยังไงมันตื่นอยู่มันไม่รอด
บ้า มึงเล่นโลเท่าใดเลยเฮ้ย
สามสิบ
สามสิบมักนาวเด้ซะ
มะนาวสามสิบสอง
ว่าคือแพงแหละมื้อนี้
ขายสามสิบห้านะคะ
มีแต่แนวงามๆเนาะทุกคนเนาะฮ้อนเพิ่น
อันนี้นี่อันนี้นี่หกสิบแล้วค่ะ หกสิบหกสิบห้าแล้วค่ะไม่รอดแล้วค่ะอันเนี้ย
ปลาทิโท รอดอยู่ซื้อคือเก่าหั่นแหละ
เอาซาวนะเลย
แม่น อันนี้เอาสิบก็พอเด้อเฮ้ยเป็นสามสิบ
โอเค อาหารตัวหัวกับกิบตกขางหนึ่ง
หมอน้อยหมอใหญ่
อ่าเห็ดเฟืองงามอะไรหมอน้อยก็มี
ลองเบิ่งเนาะ
เอาเอา
ก่อน มันเป็น
แล้วจะออกเมื่อแรกทำพ่อ
เอาฮะ ยัง เฮาหากลับมา เอ่อปลาดุกนาค่ะเลย ก็หกเขียดไปเลย
อ้าวกับแกงถิ่นไทยเนาะอย่างอะเนาะ มาเด้อสัญญาเป็นสัญญาเด้อ มือนี่เด้อ
<laughs>
ไปห้า
อ่าสิบ่ได้ซื้อปลาอ้วนแล้วซะ
มันหนักเนาเด้อ
เออแล้วสิให้หัวแล้วป้าเอ้ย
อ่ามือนี่วันที่ซื้อนี่
เครียดคือตัวน้อยแท้นะฮะ อยากปิ้งเด้ตัวใหญ่ๆฮะ
ทำนั่น เลือกให้จะย้ายทำไหน เลือก
ใกล้ใกล้โลคือปลาอ้วนอยู่บ่ปลานี่
เอ้ยก็ใช้เบิ่งได้ซิ่งนะจะมันกายจะมันบ่กายเลยใช้โลด
ฮะ ของปลาอ้วนฮะป้ากายเลยได้กำไรได้ซื้อนำปลาอ้วนฮะ <laughs> ซื้อปลามาปิ้ง
เอาซ้ำนี่บ่เขียดฮะ
บ่นะบ่เอา
เอ้ากูตั้งใจ
มื้อหน้าสิเอาตัวใหญ่ๆกว่าหันก่อน ฮะ ซื้อซอยปลาอ้วนมื้อหน้าก่อนซุมเจ้าหาเอาคือกันเฮ้ย
อืมเอากัน
ซุมเจ้าต้องเอาอันบ่คือกัน โลละสี่สิบพันเนาะ
กำไรกับมิ้น
กำไรน้อยคือกันทะแล้วเฮาก็เพื่อเอาไปปิ้งเพื่อทานกับความแพงสามสิบห้าทานเปล่าน้อยๆค่ะ
สามสิบห้าแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เออเอาเฮาซื้อต่อเขา
ซื้อต่อคือกันนะสามสิบจังนะ
เออเฮา บางบางห้านก็สามสิบบางห้านก็สามสิบห้า เฮาก็สิได้หลายพี่สังไม่เสียบไม่เสิร์ฟก็ซื้อเบิดทุกอย่าง เจ้าแฮงสบายอยู่น้อยก็อย่ามันแล้วบ่ได้ปิ้ง ขายหยกเป็นโลโลดห้าผัดเทื่อละโตเขามาซื้อเฮาผัด ฮอดแล้วบ่
ย่างไปว่าสองโล
กำไรมิ่นก็เอาอาศัยหลายแนวหั่นแหละเอ้ยเอ้ย
แม่นความแหละเขาก็ถามพ่อมันรู้เขาว่าคนคลำ
อืมเฮากะ เฮากะหลายแนวหั่นแหละก็มีแต่แนวเดียวก็บ่พอดอก ผักอีสุกก็มีนะทุกคนเฮาล้างมือแหน่ เฮาล้างมือแหน่
กายให้เด้อ พี่น้ำล่างอ่ะ
เอาอันน่ะเป็นหยัง
น้ำมันสะอาดแน่น้ำครัวข้าว
เออเออขอบใจขอบใจจ้า
ตื้มให้เด้อ
เครียดอีสังอันนี้ฮะเกล็ดคาคำ
เขียดมะนาว
ก็เรียกว่าเกล็ดคาคำ เกล็ดหมังนาวเนาะ โลเท่าไรคือเก่า
เก่ามาแล้ว กินจนได้มาตุน
คนคือหลายพิเศษนะมื้อนี้นะ
ปลาเด้อตัวใหญ่ใหญ่ปลา
สารขายกบ
กบไข่กบ
อ้าวจะได้มาที่ไสบัดนี้
พอตัวนั้นมันก็สามสิบ
อืม ป้าเขาหุบไปสั่งกันนะคือว่าหลายตาย
เอียงเลยตัวนะ
มีขาไก่อันไหนบ่
ขาไก่อันนั้นบ่มีเฮ้ย
เอาคือว่าเห็นชื่อมื้อน่ะเด้ซะ
ซื้ออยู่แต่ก็เอาไปให้ร้านขายเพราะว่าในนี่มันขายบ่ได้เต็มราคา
ร้านขายอยู่ไส
ทั้งแดงไก่
กำลังว่าสิมากิน เฮ้ยตัวซื้อหยังเฮ้ยหอย
กบกับหอย
ไปเห็ดหยังกบมา
กบอบ
เท่าไหร่นี่สามสิบ
ห้า
<laughs> เอาไปเห็ดหยังเอาไปอ้อมกินบ่ได้สิอ้อมขาย
ออกขาย
อืมทงเขาได้หอยเฮ้ย
ทงสิบโอ้
ตุ้ยอยู่บ่
ซื้ออยู่เลย
อืมไงแท้เฮ้ยเนาะ
โอ้ย
<laughs> ในใส่เบิดเลยบ่หอยฮะ เอาให้แน่สิบพันเฮ้ยตัวเหมาเบิดเลยเฮ้ย
บ่ถึงเอาสามถุงพอ
สามทงซาวบ่
สามถุงสามหา
อืม
มืดแล้วบ่หอย
เอา
หอยแซ่บอยู่ได้ยามนี่
เนาะ
ขายมาละ
สำคัญนั่นแหละเนาะเฮ้ยหรือว่าเราหาพันบ่ทางนี้
เจ็บ
<laughs> ยันมาหาพันทางนี้ซะดอก
ก็จะไปขายแขกโลซาวผู้เดินนาง
อืมคือเพลงได้เฮ้ย
หอยครัว
ไหนหอยครัวกับมันแซ่บได้เฮ้ยอืม
เออให้เราสี่สิบ
เออเออไปซื้อ
ติดติดแล้วได้สามโลครึ่ง สามโลครึ่ง
โอ้ปลาหลายอีหลี ซื้อได้ไหมเฮ้ย
จะจะอ่อนเด้อเฮ้ย
ไปพูดเท่าใดเฮ้ยเศร้า
คือซาว
เออเฮาปิ้งสิได้กำไรอยู่บ่ หลายเลยมื้อนี้คนหลายเนาะเฮ้ยเนาะเป็นน้ำต้มมาขายนี่มิจัก
สี่พัน
อืม
มาซื้อปลา
โลเท่าใดอันนี้
ลูกเกาซื้อ
เอ้อเฮาซื้อมื้อน่ะหกสิบหนึ่งมื้อนี้เก้าสิบเลยเนาะ
คือยานางเลย
เฮ้ย ปลาขอคนละแนวบ่เนาะ
นี่ดูเจ๊เมียนู้นโอ้โหมัน อันนี้ก็มีท่านนี่ก็โอ้กบก็เช่นเจ้า
ของเฮาน้อยกว่าเจ้าเนาะ
โอ้ยเขาซื้อคนละเจ้า
ไปซื้อน้ำกันซื้อน้ำกันถึงได้แจนะเด็
บ่เจ๊นั่นนะเขามันเขาไอ้ละไออยู่แล้วคนอุ้มแล้วมันเอ็นน้อย
เออนั่นนั่นบ่
อันนี้เขาเอาก้อนชุดเจ้าได้ เด้หมดเจ้าไปพันแหละ
ซื้อหยังคือบ่เห็นมี
ก็ซื้อมาดิ
งามบ่นะ
งาม
ขึ้นนิดหน่อยขี้หลายๆเฮ้ย
ดูก็กำ
เท่าไหร่อันนี้ฮะ
สามสิบ
โลหนึ่ง
งามแท้แท้ ของบ้าน
อันผักบงนี่มัดเท่าไหร่
ขายกันสามคนเก้า
คนหลายเป็นพิเศษนะมื้อนี้เนาะ เฮ้ยตัวคือเมาหลายเท่าไหร่น่ะสิบพัน
สิบสองพัน
อ้าวตัวนี้คือหลายตัวนี้ได้แซ่บ
อืมเต็งสิเอา
หอยขัว
เต็งสิเอาไปใส่เมียมะเขือมันเด้อเฮ้ย
ยังอยู่ อ่าคลิปนี้สาวละก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ